วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดาวคู่มิตรครับ ดาวคู่มิตรนี่นะครับที่อยู่ใน ดวงหรือว่าใน ศาสตร์ของเลขเจ็ดตัวก็เหมือนกันนะครับก็คือใช้ดาวคู่มิตรตัวนี้ครับที่เขาพูดกันเยอะที่สุดนะครับก็คือว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูก็คืออาทิตย์นี่หมายเลขหนึ่งนะครับครูนี่หมายเลขห้า นะครับเขาถึงเขียนว่าอาทิตย์กับ พฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าอาทิตย์หมายเลขหนึ่งเลขห้าก็คือพฤหัสนะครับ
ครูบาอาจารย์
อาทิตย์ก็คือ คือเนี่ยคืออาทิตย์เนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะถ้าเห็นสองตัวนี้อยู่คู่กันถือว่าเป็นคู่มิตร เขาเรียกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูคู่กับพุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาเป็นเพื่อนเก่ากันนะฮะคือดาวคู่มิตรนะฮะ นะฮะบางทีตัวนี้ผมแปลให้ชุดหนึ่งก็คือตัวนี้สิบห้ากำลังของพระจันทร์ก็คือสิบห้าก็คือดาวเลขสองเหมือนกันครับคือดาวจันทร์ แต่ถ้าเกิดมีสิบห้ามีสี่มีสิบห้าเนี่ยก็เป็นคู่มิตรเหมือนกันนะครับนะฮะ อ่าทีนี้ก็คือดาวคู่มิตรนะฮะฉะนั้นก็คือ ที่มาเข้ามานะครับคือดาวคู่มิตรเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ตัวนี้นะครับเป็นครูของดาวพฤหัสนะ เป็นครูของดาวพฤหัส ส่วนจันทร์กับพุธเนี่ยเขาเป็นคู่รักกันนะครับคู่มิตรคู่เสน่หา นะฮะศุกร์ปักหวานอังคารรับเอาเนี่ยก็เป็นคู่เสน่หาเหมือนกัน อ่าเป็นคู่มิตรนะที่ทำให้อ่า ไปทำมาค้าขายหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีหกกับสามนี่เขาเรียกดาวคู่คู่มิตรคู่เสน่หา ให้ด้วยความเสน่หานะครับมีจันทร์กับพุธหรือมีหกกับสามเสาร์กับราหูเนี่ยมักจะได้โชคใหญ่ๆเช่นถูกหวยรวยเบอร์ได้บ้านได้ที่ดินนะครับเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ๆได้ทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ไม่ได้ซะส่วนมากครับนั่นก็คือเสาร์กับราหูเป็นเพื่อนเก่าแก่กันนะฮะ นะเป็นมิตรเก่ากันนะฮะ ฉะนั้นมันมีที่มาอีกมากมายครับในนิทานชาติเวรนะฮะอย่างอาทิตย์กลางคารอย่างเงี้ยครับมันเป็นดาวคู่ศัตรูแต่อาทิตย์อาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวคู่มิตรครับแต่อาทิตย์กับจันทร์เนี่ยนะครับเป็นผัวเมียกัน นะแต่จันทร์กับพฤหัสเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพ่อลูกกันนะครับถึงจะเป็นคู่ธาตุดิน แต่ว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะในเชิงวิชาการของโหราศาสตร์ แต่ว่ามันเป็นพ่อกับลูกครับเป็นแค่คู่ขัดแย้งอิจฉากันเฉยๆนะครับไม่ได้คู่ร้ายมากมายอะไรคือถ้าเห็นถ้าเห็นอาทิตย์กับถ้าเห็นจันทร์กับพฤหัสเนี่ยก็คือเป็นคู่ศัตรูในในวิชาการนะฮะแต่ว่าจริงๆเป็นคู่ศัตรูที่ไม่ค่อยแรงนะฮะเป็นคู่แค่อิจฉาริษยากัน เพราะว่า อาทิตย์ตัวเนี้ยเป็นลูกเขยของดาวพฤหัสก็คือดาวพฤหัสเป็นครูของพระอาทิตย์ส่วนดาวจันทร์เนี่ยนะครับก็เป็นแฟนของ ดาวอาทิตย์เป็นเมียของดาวอาทิตย์แต่ดาวอังคารเนี่ยเป็นศัตรูของอาทิตย์มากเลยถ้าเห็นอาทิตย์คู่กับอังคารเมื่อไหร่มักจะหัวแตกนะครับ นะฮะมักจะมีอุบัติเหตุมีหัวแตกได้ครับถ้าอยู่ในเลขเจ็ดตัวเนี่ยถ้าอาทิตย์ทับอังคารอังคารทับอาทิตย์เนี่ยมักจะหัวแตกได้ แต่ถ้าสองกับสามอยู่ด้วยกันมักจะเป็นคู่ชู้ เขาเรียกว่าดาวคู่ชู้ชอบอิจฉาริษยากันเรื่องหึงหวงนะครับอันนี้ก็คือจันทร์กับอังคารเป็นดาวคู่ชู้แต่พฤหัสกับจันทร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุดินคู่มั่นคงถึงจะเป็นศัตรูกันก็ไม่ได้เอาเป็นเอาตายกันครับแค่อิจฉาริษยากันพ่อกันลูกเขาว่าอย่างนั้น นะฮะฉะนั้นเป็นคู่มิตรคือตัวนี้ครับคืออาทิตย์กับพฤหัสนะฮะเป็นคู่มิตร นะฮะ ฉะนั้นสองกับสามเป็นคู่ชู้ครับนะฮะ อาทิตย์กับอังคารเป็นคู่ศัตรู นะฮะนี่ก็คู่ศัตรูธาตุดินแต่ว่าพ่อลูกไม่ทำอันตรายแก่กันเท่าไหร่ นะครับก็อธิบายให้แค่นี้ครับพอคร่าวๆนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีคู่ในดวงดาวถ้าได้คู่นี้ก็ถือว่าคู่ดี คู่ดีหมดเลยครับเป็นคนมีเสน่ห์ทำอะไรก็สบายๆนะฮะค้าขายก็ร่ำรวยนะครับนั่นคือได้ดาวคู่มิตรนะฮะสามารถพิชิตเงินพิชิตทองโชคลาภได้ครับถ้ามีดาวคู่พวกนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่สร้างสรรค์เป็นคู่มิตรกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ คู่มิตรครับ